ฮึบอ่าเกือบเครื่องกระมังพี่น้องนี่ เบิ้งพี่น้องนี่ครับ เบิ้งครับผม ดีแล้วครับผม ดีแล้วครับแนวสไตล์กลิ่นหอม แตกตัวไวลอยไกลสุดๆพี่น้องเบิ้งครับผมผม กุ้งล้วนๆเลยพี่น้องนี่บักหอยพร้อมครับ กุ้งครับผมนี่ครับ นี่พี่น้องโอเคเลยครับผมเบิ้งพี่น้องครับนี่แหละครับของแท้เลยครับนี่ โอ้ยังโอเคเลยแหละครับผม นี่พี่น้อง นี่บักหอยน้ำพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง มื้อนี้ครับผม ใส่ไหลใส่ไหลกำแพงเลยพี่น้อง หลังจากที่ฉีดวัคซีนมื้อนี้ลงน้ำเลยครับผม ลองเหยื่อคิดฮอดเหยื่อพี่น้อง ไปเบิ่งซอยกันครับลุ้นซอยกันพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เสียดายท่ายอดแสงพี่น้องมันไม่มีหมอกตั้งกล้องครับเบิ้งพี่น้องครับผม เห็นว่านอกกล้องครับผมนี่แหละครับผมหลังจากที่หายไปอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆครับพี่น้องหลังฉีดวัคซีนพี่น้องงานเขาเลยครับผมนี่แหละครับผม นี่พี่น้อง สวดสวดบ่ครับผมสวดสวดเลยครับผม อ่า มือนี้คืมเด้อพี่น้อง คืมครับผม พายุเข่าสามสี่มือพี่น้อง พายุเข่าสามสี่มือเบิ่งพี่น้อง พายุเข่าสามสี่มือ นี่แหละครับผม นี่แหละครับ กุ้งมันที่ออกตัวดำแน่เด้อพี่น้องแนมเห็นบ่ครับผมนี่ ครับ นี่แหละครับผม ผลงานสามสามหลังแรกพี่น้องขากระแพงครับพี่น้องนี่แหละครับผม เหยื่อยังถือว่าใส่ได้อยู่เลยครับแต่ว่าจักน้อยนี่หน้าไม่มามันมันสิเริ่มเน่าพี่น้องหญ้ามันเริ่มเน่าครับ มีกลิ่นพี่น้องเดี๋ยวผมจะปรับสูตรใหม่ให้พี่น้องมึงเด้อแต่สูตรนี้ยังโอเคเลยครับผม ไปครับ พี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ครับผม หลังนี้อาจจะเป็นน้องของผมครับของน้องผมลืมไว้พี่น้อง เป็นอาทิตย์แล้วล่ะกุ้ง ฟ้าปลา ปลาผักบุ้งเตือบหนึ่งพี่น้อง สุดๆเลยครับ เบิ่งพี่น้อง งูตัวหนึ่งครับผมสงสัยเขาว่ากินปลากินหายใจไ่ได้ตายพี่น้อง หลังนี้โอเคเลยครับพี่น้อง ถ้ากุ้งจะออกตัวน้อยๆนะขางฟังครับผมครับบ่เป็นขางฟังครับขางตะลิงสันคู่พี่น้อง ครับโอเคอยู่ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด อีกสองหลังหาท่านได้เห็นอยู่ลืมมองไว้ครับผม เดี๋ยวขอหาก็เด้อพี่น้อง สุดๆเลยผักบุ้ง เสียงส่วนเจ้าของ เจ้าของทีหลายพี่น้องต้องเสียงจักน้อยครับผม บ่เห็นเลยพี่น้องเอาไว้ใส่บ่ ผมมีอยู่ผมมีอยู่เก้าหลังพี่น้อง ลืมไปครับล่อสอมอยู่หลังหนึ่งมันจะต้องเป็นแปดครับ แล้วก็มีของน้องลืมไว้หลังหนึ่ง ต้องเป็นเก้าพี่น้องอยู่บางนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ครบครบครบ โอ้ยหลอกกันหาบักดวน ไปพี่น้องขึ้นมาเทหางเครื่องครับผม ไปครับ <coughs> อาจ ภาพอาจจะมีแสบตานิดหน่อยเลยพี่น้องเด้อหามุมตั้งกล้องยากครับ ยากครับ เบิ้งพี่น้องนี่ครับ เบิ้งครับผม ดีแล้วครับผม ดีแล้วครับแนวสไตล์กลิ่นหอม แตกตัวไวลอยไกลสุดๆพี่น้องเบิ้งครับผม นี่แหละครับเขาหอดงูเหรอพี่น้อง เมื่อก่อนนี่เขาหอดเต้าครับ นี่แหละครับผม โอเคครับพี่น้องผ่านบ่ครับผม แต่มีแปลกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมต้องกลับไปสำรวจมุ้งแล้วครับว่ามันเป็นยัง นี่ครับผม นี่ครับผมครับ ชัดๆเลยพี่น้องขางกำแพงมาครับผมรังกุ้งอยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงขางกำแพงพี่น้อง เล็กๆว่าเท่าไหร่ครับขางขางขั้นหน้ามองเล็กๆว่าเท่าไหร่ คืออย่างผมบอกเลยพี่น้องกุ้งย่างขึ้นหากินน้ำฟังเลยพี่น้อง นี่แหละครับ นี่แหละครับ โอเคนี่แหละครับผมนี่แหละครับผม นี่เดี๋ยวเห็นว่าพี่น้องกุ้งตัวใสดำครับคือสีน้ำครับ นี่แหละครับผม นี่แหละครับผม อันนี้เป็นของน้องลืมไว้ครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องนี่แหละครับผม นี่ อันนี้ต้องไปแก้ไขด่วนๆเลยพี่น้อง ครับเขาอยู่ครับต่อปต่อใดครับแก้ไขพี่น้องทริปหน้านี่พี่น้องผมจะไล่ไซน้ำกระแพงไป จะล่อง หาสูตรเหยื่อดีๆมาก สูตรพี่น้องลองใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องแตะกระดิ่งครับผมแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ ช่องไม้ครับพี่น้องครับผม เมื่อยน้ำปลาผักบุ้งพี่น้อง เดี๋ยวผมมีผมใส่ม่องไปสองหัวมีม่องห่างพี่น้องสองตัว ผมเห็นปลาสลิดปลาสลิดหลาย ปลาสลิดหลายจังซี่เลย ก็ใส่ยุคกลางๆครับผมสามนิ้วสี่นิ้วประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเลาะอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขอไปเหลาขั้นเบ็ดก่อนครับ ผมมีเงินซื้อเพิ่นดอกครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานมาหาหกเดือนแล้วพี่น้องหนีโควิดมาครับผม โอเคเดี๋ยวผมเทเบิ่งพี่น้อง หลังแรกพี่น้อง สามหลังพี่น้อง สวดสวดเลยพี่น้องเบิ้งครับผม นี่แหละครับผม สามหลังเลยพี่น้อง โอ้ ฮึบอ่าเกือบเครื่องกะละมังพี่น้องนี่ ครับผม คลิปนี้ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามแตะกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่น้องครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณทุก ทุกทุกไลค์ทุกทุกแชร์ทุกทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อทุกๆการติดตามทุกๆกระดิ่งพี่น้องทุกๆกำลังใจพี่น้อง กำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้คงจะไว้เท่านี้อย่ามองต่อพี่น้องกูมองครับ บักหอยขั้นเริ่มมาพี่น้องต้องกู้ออกครับผม บ่ได้ครับบ่สันนอนบ่ได้พี่น้อง คลิปนี้ แค่นี้เด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ